ครับทีนี้นะครับส่วนนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการติดตั้ง PlugIn นะครับ PlugIn เดี๋ยวผมจะอธิบายนิดนึงนะครับเมื่อกี้เรื่องของ Component นะฮะของ Component ก็อย่างที่กล่าวไปในตอนแรกนะครับคือเป็นตัวระบบที่ใหญ่ๆที่เรามาติดตั้งเพิ่มนะครับ เช่นระบบจองห้องพักนะครับกระดานข่าวอะไรพวกนี้นะครับ ตัวต่อไปครับก็คือตัว PlugIn นะครับ PlugIn ก็คือตัวเสริมที่ทำให้เนื้อหาเรามีคุณสมบัติมากยิ่งขึ้นนะครับคือเวลาใส่เนื้อหาเข้าไปเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้เนื้อหาเนี่ยเป็นแผนที่ได้เป็นแกลเลอรี่รูปภาพได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ติดตั้งตัว ที่เรียกว่าเป็น Google Map แล้วกันนะครับคือมาที่ส่วนเสริมการจัดการส่วนเสริมนะครับ ส่วนเสริมการจัดการส่วนเสริม นะครับแล้วก็เลือกแพ็กเกจไฟล์ครับ ไปที่โฟลเดอร์ plugin นะฮะที่มี ที่ได้ไปนะครับอันนี้ก็จะมี plugin ได้หลายตัวนะครับที่ผม ดาวน์โหลดไว้นะครับดาวน์โหลดไว้ ก็ตัวที่จะใช้ก็คือตัวนี้ครับ plugin Google Map นะครับ plugin Google Map เจอไหมฮะ plugin Google Map นะครับก็ลองสุดท้ายนะครับแล้วก็ Open แล้วก็ติดตั้งอัปโหลดและติดตั้งนะครับ โอเคนะฮะ plugin Google Map นะครับอยู่ในโฟลเดอร์ plugin เลยนะฮะ ก็เสร็จแล้วนะครับ ติดตั้ง plugin สำเร็จ นะครับ โอเค นี่เรื่องของ plugin นะครับทีนี้นะครับหลังจากที่เราติดตั้ง plugin เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องไปทำการ เปิดใช้งานมันด้วยนะครับ โอเคนะฮะ plugin เนี่ยติดตั้งเสร็จเราต้องไปเปิดใช้งานมันนะครับวิธีการเปิดใช้งานมันก็มาที่ตรงนี้ครับส่วนเสริมการจัดการ plugin นะฮะ ส่วนเสริมการจัดการ plugin ครับอันนี้คือติดตั้งเสร็จแล้วนะ มาที่ส่วนเสริมการจัดการ plugin นะครับเราก็เห็นว่า plugin ที่มันมีอยู่ในระบบตอนนี้ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะ ของเราจะเป็นตัว อะไรฮะ Google Map ใช่ไหมฮะ Google Map มันไม่เห็นในหน้าแรกนะครับมันอยู่หน้าที่เท่าไหร่เรากดค้นหาก็ได้นะครับค้นหาคำว่า map นะครับ MAP map ที่แปลว่าแผนที่นะฮะแล้วกดปุ่มค้นหานะครับ โอเคนะกดปุ่มค้นหานะครับ เจอไหมเจอ Google Map โผล่ขึ้นมาไหมครับ นะเป็นประเภท System นะฮะ ตัวนี้ก็ เปิดคลิกปุ่มนี้เลยครับเปิดใช้งาน PlugIn นะครับคลิกปุ๊บนะครับ คลิกเปิดใช้งาน PlugIn นะฮะ มันก็จะกลายเป็นสีเขียวเครื่องหมายถูกโอเคนะครับนี่คือเราเปิดใช้งานมันละ วิธีการใช้งานอยู่ข้างในครับคลิกเข้าไปดูได้ นะครับวิธีการใช้งานอยู่ข้างในครับเราคลิกเข้าไปดูได้ บริเวณนี้นะฮะ นี่ usage นะฮะ เดี๋ยวเราจะใช้งานใน ส่วนของการตอนที่เราทำเนื้อหานะครับตอนนี้เราดูไว้ก่อนเฉยๆเราเปิดใช้งานมันเฉยๆนะครับโอเคนะเปิดใช้งานมันเฉยๆก็ไม่มีอะไรครับต้องปิดไปครับ โอเคเราเปิดใช้งานมันแล้วนะครับก็เดี๋ยวล้างข้อมูลนะครับเราก็จะเห็น ตัว ปลั๊กอินทั้งหมดนะครับโอเคนะครับนี่คือการติดตั้งและใช้งานปลั๊กอินนะครับซึ่งเราติดตั้งเสร็จแล้วเราจะต้องมาทำการ เปิดใช้งานมันก่อนนะครับมันถึงจะทำงาน โอเคครับ